กูต้องมีผัวก่อน
ฮะ
กูต้องมีผัวก่อนน้อง
มึงก็มองคนแถวๆเนี้ยอาจจะมี
ให้กูมองใครล่ะ
เนี่ยแถวเนี้ยรูปร่างดีๆอ่ะดูไปเถอะ
ใครวะกูมองไม่เห็นเลย
เนี่ยแถวๆเนี้ยมันมีคนอยากได้มึงเป็นเมียอยู่
แถวไหนวะ
ถึงจะเป็นตลกก็ช่างมันเถอะ
วันนี้พูดถึงมึงเหรอเนี่ยโอ้โหรูปร่างมึงกับกูนี่ สู้กันไม่ได้เลยจริง
โธ่หญิงน้องแนน
เน่มึงหลอกไปเลย
หาดนี้ มึงก็ไม่ได้กินของอร่อยอร่อยหรอก
มั่นใจมากนะมึงอะ
เออ นี่
อะไร
เขาก็ไปคู่ตรงเนี้ยเหลือแต่เราสองคน
เออ
แล้วผู้หญิงกับผู้ชายเขาอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ
เออ
เขาทำอะไรกัน
เขาทำอะไรกันเล่ากูจะไปรู้ไหมเล่า
ก็แบบว่าพอนั่งพอคุยกันอยู่อย่างงี้ใช่ป่ะพอคุยกันอยู่เนี้ยถูกปากถูกคออะไรกันอย่างเงี้ยพอถูกใจกันแล้ว เขาทำอะไรกัน
อ๋อไปกินข้าว ไปกินข้าว
กินข้าวแต่ได้อิ่มนะอิ่มทั้งคู่เลยนะ
เอออยู่นะ เออ
อิ่มทั้งคู่แล้วแบบถูกใจไม่รู้จะไปไหนแล้วไปอยู่ในห้องของเราสองเขาทำอะไรกัน
อ้าว อ๋อนั่งคุยกัน กูจะไปรู้ไหมล่ะ
มึงคิดได้แค่นี้เอง
อ้าวกูไม่ใช่มึงนี่
อ้าวกูคิดลึกอยู่แล้ว คนอย่างกู นี่มึงรู้เปล่าเขาทำกันยังไง
กูจะไปรู้ไหมล่ะ
ไม่รู้เหรอ
เออ
มึงเคยเห็นเขาแต่งงานกันป่ะ
ไม่เคยอ่ะ
เนี่ยเห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
อยากจะแต่งกับตัวทอง
โอ้นวลน้องเพียงทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรพี่ทำไม่ได้น้องทำเอง
ทำอะไร
หุงข้าวก็เก่งเอาไว้ให้พี่รับประทา
อ๋อ จ้า
น
พอ
เขาแต่งงานก็ทำยังไงนะพี่จ๋า
พี่ก็อุ้มการดาอุ้มการดาไปไว้บนเตียง
คืนบนเตียงก็ทำยังไงนะพี่จ๋า
พี่ถอดเสื้อการดาแล้วทำท่าปิดไฟ
เป็นไฟแล้วทำยังไงนะพี่จ๋า
พี่จับน้องทั้งขาแล้วทำท่าเปิดไฟ
เปิดไฟแล้วทำยังไงนะพี่จ๋า
พี่ถอดเสื้อผ้าแล้วทำท่าปิดไฟ
ปิดไฟแล้วทำยังไงนะพี่จ๋า
พี่ หาขาแล้วทำท่า เปิดไฟ
เปิดไฟแล้วทำยังไงนะพี่จ๋า
พี่จับน้องทางขาแล้วทำท่าสว่างพอดี
โอ้ย